สวัสดีนะคะทุกคนวิดีโอนี้ทรายจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสกินแคร์ใหม่ล่าสุดนะคะจากแบรนด์ CHANEL ค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆจะได้ทำความรู้จักกับ Number One de Chanel แค่ชื่อก็บอกความปังแล้วไหมคะ เบอร์หนึ่งยืนหนึ่งกันไปเลยเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่า line Number One de Chanel ไลน์ใหม่ไลน์นี้เนี่ยมี Product อะไรบ้างนะคะ แต่ทรายแอบบอกเลยว่ามีทั้งสกินแคร์แล้วก็มีทั้งเมคอัพนะคะ เป็นไลน์ที่แบบว่ามาแบบแน่นๆครบเครื่องออกมาทีเดียวแบบตุมๆเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเริ่มกันในส่วนของสกินแคร์เป็นหลักนะคะทุกคน ส่วนเมคอัพเนี่ยทรายมีพรีวิวไปแล้วบ้างนะคะในแฟนเพจใน IG นะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะไปดูเนี่ยก็สามารถตามไปดูได้นะคะในช่องทางโซเชียลมีเดียของทรายค่ะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้มาทำความรู้จักกันก่อนว่า Number One de Chanel เขามีแนวคิดยังไงในการสร้างสรรค์คอลเลกชันนี้ออกมานะคะ คือถ้าเพื่อนๆรู้จักกับ CHANEL มาก่อนนะคะ จะรู้ว่าเขาเนี่ยมีสัญลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งก็คือดอกคาเมเลียนะคะ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่คุณโคโค่ชาแนลผู้ก่อตั้งแบรนด์เนี่ยชอบมาก ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไปซื้อกระเป๋าของชาแนลแล้วก็จะมีแถมเป็นแบบดอกคาเมเลียเอาไว้แปะนะคะ อยู่ตรงกล่องอะไรแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบโบของขวัญอะไรแบบนี้ ทีนี้ในฝั่ง beauty นะคะเขาก็จะมีเจ้าดอกคาเมเลียเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้มาในเชิงสัญลักษณ์แบบนั้น แต่เขามาในรูปแบบของส่วนผสมพิเศษนะคะ ที่ชาแนลตั้งใจชูขึ้นมาเป็นส่วนผสมที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยค่ะ คือเขาเนี่ยมีศูนย์วิจัยเป็นของเขาเองนะคะ ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ในการปลูกและเพาะพันธุ์พวกวัตถุดิบต่างๆ ที่เขาจะใช้เป็นส่วนผสมในสกินแคร์ของเขานะคะ ซึ่งทีมนักวิจัยของเขานะคะ วิจัยในเรื่องของการบำรุงผิวเนี่ยมากว่า 30 ปีแล้วค่ะ แล้วเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วนะคะ เขาค้นพบว่าปัจจัยที่ทำให้เราแบบว่าผิวหย่อนคล้อยแก่เร็วนะคะ มันเกิดจากอะไรนะคะ ทีนี้ก็พัฒนามาเป็นตัว Product ต่างๆเนาะ ปีนี้นะคะเขาพัฒนาดอกคาเมเลียสีแดงขึ้นมาค่ะ คือเขาไปค้นพบว่าดอกคาเมเลียสามารถบานได้ในฤดูหนาวค่ะ คือทนอากาศทนความหนาวต่างๆ แล้วยังเบ่งบานเต่งตึงให้ดอกที่สวยงามนะคะทำไมมัน survive ได้ เขาก็เลยเอาดอกคาเมเลียสีแดงเนี่ยมาสกัดนะคะ เป็นสารสกัดที่ช่วยในการบำรุงผิวค่ะ แต่ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ CHANEL มากเข้าไปอีกนะคะ ก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้นะคะ ดอกคาเมเลียสีขาวเนี่ยถูกนำมาสกัดเป็นวัตถุดิบหลักสำคัญไปแล้วนะคะ ในสกินแคร์ไลน์ Hydra Beauty นะคะ หรือว่าไลน์ที่เน้นในเรื่องของการเติมน้ำให้กับผิวนะคะ แต่พอมาเป็นเจ้าดอกคาเมเลียสีแดงเนี่ยเขาเน้นในเรื่องของริ้วรอยนะคะ เรื่องของสัญญาณ aging สัญญาณแห่งวัยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะดูแลแบบองค์รวมค่ะ ก็คือการดูแล 5 ประการนี้นะคะ ริ้วรอย ความยืดหยุ่น รูขุมขน ความเปล่งประกายของผิว และความสบายผิวค่ะ ทั้ง 5 อย่างนี้คือผลลัพธ์ที่เพื่อนๆจะได้รับนะคะ จากการใช้ Number One De Chanel Skincare Line นี้นะคะ เป็นไลน์ที่เหมือนเป็นการพลิกโฉมอะไรต่างๆ หลายๆ ด้านในของ Chanel นะคะ คือเราไม่เคยเห็น Chanel ทำแบบนี้มาก่อนในเรื่องของการมุ่งเน้นไปในจุดที่มันเป็นแบบ sustainable หรือว่าความยั่งยืนนะคะ ในเรื่องของวัสดุ recycle ในเรื่องของการที่มีส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติมากกว่า 90% ขึ้นไปในทุกๆผลิตภัณฑ์นะคะ ก็เราก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่มันน่าจะเป็นเทรนด์สำคัญในอนาคต คือเรื่องของ sustainable เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่ว่าการที่แบรนด์ใหญ่ระดับโลกแบบนี้เขาเริ่มหันมาใส่ใจเริ่มหันมาทำแบบจริงจังเราว่ามันเป็น movement ที่ยิ่งใหญ่นะทุกคนคลื่นลูกใหญ่ๆมาแล้วอะคลื่นลูกเล็กๆมันก็จะตามมานึกออกป่ะมันเหมือนแบบมีผู้นำอะไรแบบนี้ที่เห็นได้ชัดมากๆนะคะ ก็คือเรื่องของบรรจุภัณฑ์ค่ะบรรจุภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นวัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้นะคะ ตัวฝาของผลิตภัณฑ์ต่างๆในลายนี้นะคะเขาเรียกว่า bio base นะคะ เป็นวัสดุชีวภาพนั่นเองทำมาจากอะไรต้องบอกว่าใช้คุ้มค่ามาก ก็คือเขาเนี่ยเอาดอกคาเมเลียนะคะ ไม่ใช่ดอกคือทุกอย่างของคาเมเลียที่เขาปลูกไว้แล้วเขาไม่ได้ใช้อะตัวดอกอะไรที่เอาไปสกัดหมดแล้วแล้วเหลือเป็นเศษซากออกมาเนี่ยเขาก็เอามาแปรรูปเป็นหนึ่งในวัตถุดิบสำคัญที่เอามาทำให้มันเป็นเจ้าบรรจุภัณฑ์นี้นะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ชอบมากนะคะแล้วมันก็ติดอยู่ในใจทรายมานานแล้วว่าทำไมหลาย ๆ แบรนด์ต้องทำแบบนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ Chanel ก็ทำเหมือนกันก็คือเรื่องของที่กล่องบรรจุภัณฑ์นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีแบบว่าใส่มาเป็นเอกสารที่แบบมีวิธีการใช้มีแบบว่ารายละเอียดเรื่องของส่วนผสมต่างๆอะไรแบบนี้ ซึ่งตอนนี้นะคะ Number One De Chanel ก็คือจะไม่มีแล้วเวลาที่เราแกะกล่องออกมาก็คือจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์เลยนะคะ แล้วก็กล่องก็เป็นกล่องกระดาษ ถ้าเราอยากอ่าน ถ้าเราอยากเห็นเอกสารสิ่งที่เขาทำมาให้ก็คือนี่ค่ะ สแกน QR code ไปนะคะ แล้วเราก็สามารถเข้าไปอ่านได้เหมือนกัน ก็เป็นการลดขยะอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าบอกตามตรงเลยว่าในฐานะผู้บริโภคนะคะ ไอ้ที่ยัดใส่มาทรายไม่เคยอ่านเลย <laughs> แสดงว่ามีหลายคนเป็นเหมือนกันอะเป็นไหมนี่ก็เป็นเรื่องราวของ Number One De Chanel นะคะ ทีนี้เรามาดู Product แต่ละตัวกันดีกว่าค่ะว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ แน่นอนว่าทรายต้องเริ่มที่ตัวที่แบบเป็นเบอร์หนึ่งของเขาจริงๆค่ะ เพื่อนๆจะได้เห็นตามสื่อต่างๆเยอะมากนะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่แบบเป็นที่สุดแล้วของ Number One De Chanel นะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ เซรั่มขวดแดง Revitalizing Serum ตัวนี้นั่นเองนะคะ คือถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะลองสักหนึ่งตัวใน Line Number One De Chanel แล้วแบบอยากจะลองให้รู้เลยให้เห็นผลเลยว่าเจ้าแบบสารสกัดเข้มข้นจากดอก Red Camellia เนี่ยมันให้ช่วยเรื่องอะไรทาแล้วมันจึ้งกับผิวฉันไหม ไปที่ตัวนี้นะคะ ซื้อเซรั่มค่ะ เพราะว่าเซรั่มเนี่ยมันรวมเอาทุกความดีงามของดอก red camellia เนี่ยยัดลงมาในนี้นะคะ แล้วก็เซรั่มตัวนี้นะคะก็คือดูแลทั้งหมด 5 ประการอย่างที่ทรายเล่าไปตั้งแต่ต้นนะคะ ตัวนี้มีส่วนผสมที่มาจากธรรมชาตินะคะมากถึง 95% เลยค่ะ ใน 95% นี้นะคะ จะเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติทั้งหมด 23 ชนิดนะคะ อัดรวมกันมาค่ะ และส่วนผสมที่มาจากดอกคาเมเลียเนี่ยอยู่ด้วยกันในนี้นะคะ ทั้งหมด 76% เลยค่ะ นอกจากนั้นเขาก็ยังมีสารฮิตสำคัญของเรานะคะ ก็คือ hyaluronic acid เนาะแล้วก็กลีเซอรีนนะคะ ใส่เข้ามาให้ด้วยค่ะ ถ้าใครต้องการผิวที่ให้ความเรียบเนียนกระชับนะคะ ก็มาที่เซรั่มตัวนี้นี่แหละบรรจุภัณฑ์ของเขานะคะ ถ้าเพื่อนๆหมุนนะคะ จะเห็นว่ามันจะมีเหมือนแบบอะไร pop up ขึ้นมานะคะ จากนั้นเพื่อนๆหมุนซ้ำอีกครั้งหนึ่งคะเป็นอย่างนี้ ดึงขึ้นมาปุ๊บ เราจะเห็นว่ามันเป็น auto dropper นะคะ1 drop สามารถใช้ได้ 1 หน้านะคะ คือเป็นปริมาณที่เขาคิดมาแล้วว่ามันเหมาะสมกับ 1 หน้า แต่สำหรับทรายนะ <laughs> ไม่พอ มันไม่ได้หน้าใหญ่ไปกว่าเดิมนะทุกคน แต่ทรายรู้สึกว่าแบบผิวทรายอยากได้มากกว่านี้ เพราะว่าทรายอ่ะชอบทาหน้าแล้วก็ทาลงมาคอด้วย จะเห็นว่าเจ้าตัวเนื้อของเขานะคะ มีลักษณะเป็นแบบกึ่งเจลกึ่งน้ำเนาะ ความยุ่นยุ่นหน่อย พอเราเกลี่ยปุ๊บมันจะซึมลงสู่ผิวเร็วมากเลยค่ะ แต่ว่าอัตราการดูดซึมเนี่ยมันอาจจะแล้วแต่ผิวคนด้วยนะ อย่างผิวทรายเนี่ยเป็นผิวที่แบบชอบ Skincare มาก ไม่ว่าทาอะไรไปมันจะดูดแบบฟุ๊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 บตัวนี้ก็คือไปไวมากเลยจ้า ถูแป๊บเดียวก็คือแบบเอาแห้งแล้ว ตัวเนื้อเนี่ยเขามอบความสดชื่นให้กับผิวนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ทรายรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะ ก็คือตัวกลิ่นค่ะ คือ Number One de Chanel เขามีกลิ่นเฉพาะของเขานะคะ จริงๆแล้วอ่ะสกินแคร์ของ Chanel อ่ะทุกลายมีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเอง แต่ว่าอันเนี้ยคือชนะขาดมากแม่ คือเป็นกลิ่นที่เราได้กลิ่นแล้วเรารู้สึกว่ามันสดชื่นมัน fresh มันหอมมากเลยอ่ะ หอมถึงขั้นที่ว่าในไลน์ Number One de Chanel นะคะเขาทำ fragrance mist มาด้วยอ่ะ คือสำหรับใครที่ชื่นชอบกลิ่นนี้มากก็เอาไปฉีดเลยจ้า ก็ถ้าใครอยากลองตัวที่จึ้งที่สุดของ Number One de Chanel ก็ลองเซรั่มนะจ๊ะ ลองเซรั่มไปแล้วไม่ลองมอยเจอไรเซอร์ได้หรอ ไม่ได้ จะบอกว่าตัวที่จึ้งเป็นอันดับ 2 ของเขานะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ Revitalizing Cream นะคะ เป็น Moisturizer เราใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการบำรุงผิวของเรา ใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ ทาแล้วผิวนุ่มมากทุกคน แต่ว่ามันเกิดมาจาก texture ของตัวเนื้อครีมเขาด้วยอะจะบอกว่าเป็นครีมก็ไม่ใช่ เพราะว่าในเอกสารเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเนื้อเจลนะคะ ที่มีความนุ่ม แต่ว่าทรายก็มองว่าเป็นครีมนะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่ามันก็จะมีความแบบว่าเป็น texture ที่มีความ rich นิดนึงนะคะ เวลาที่เพื่อนๆควักขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีความแบบค่อนข้างที่จะเกาะตัวแน่นนะคะ แต่เวลาที่เพื่อนๆทาลงบนผิวนะคะพอเราเกลี่ยปุ๊บเนี่ยเขาจะแตกตัวง่ายมาก ไม่ได้มีการแบบว่า เป็นหนาหนาเตอะเตอะอะไรแบบนี้นะคะ เป็นความเบาสบายบนผิวเวลาที่เราลงแล้วก็ให้ความสดชื่นนะคะ คือจะบอกว่ามันมีส่วนผสมที่เป็นเนื้อ oil แล้วก็เนื้อ butter ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยเห็นว่าเขามีความค่อนข้างจะดูเหมือน rich นิดนึง แต่เวลาเกลี่ยจริงๆเราไม่เป็นนะคะ แต่เอาจริงๆปะจริงๆหลายรอบแล้วเนี่ย <laughs> คือทรายอ่ะเป็นแฟนมอยเจอไรเซอร์ของ CHANEL ใช่ไหมเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอ่ะค่อนข้างให้ใจกับตัวมอยเจอไรเซอร์มากเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Sublimage เองก็ตาม ชื่นชอบ texture ของเขาอ่ะมันให้ความแบบความนุ่มความละมุนความเนียนความหรูหราคือมันเป็นสัมผัสที่ดีมากอะทุกคน ใครไม่เคยลองนะคะ ต้องไปลองค่ะ <laughs> สำหรับตัวนี้นะคะ ก็คล้ายๆกับตัวเซรั่มนะคะ ก็คืออัดแน่นส่วนผสมมาแน่นมากๆนะคะ มีส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติมากถึง 95% เลยค่ะ และใน 95% นี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 34 ชนิดนะคะ เขามีส่วนผสมที่มาจากดอกคาเมเลียนะคะ มากถึง 32% ค่ะทรายแอบบอกวิธีการใช้ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวทรายคือชอบใช้เจ้าตัว moisturizer ของ CHANEL เนี่ยในการนวดหน้า <laughs> ไม่รู้เพื่อนๆเคยลองหรือเปล่า แต่ว่า texture นี้นะคะ มันเป็น texture ที่เราสามารถเอามานวดหน้าได้ แล้วก็มันจะให้ความแบบว่าฟินอะในการที่จะแบบยกกระชับให้ผิวมันแบบตึงนะคะ คือมันอาจจะเกิดจากวิธีการที่เราวางมือหรืออะไรก็ตามในเทคนิคการนวดหน้าของเราเองนะคะ แต่ว่าตัว texture มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าแบบมันโอบอุ้มผิวมันได้บำรุงมากกว่าปกตินะคะ แต่บอกก่อนว่ามันแอบเปลืองนิดนึงนะคะ ด้วยความที่เจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราควักมาในปริมาณใช้ปกติเนี่ยเขาก็ซึมไวมากอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอามานวดเนี่ยเราก็ต้องควักให้มันมากกว่าปกตินิดนึง แต่ทรายบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆไม่เคยลองนะคะ ลองเอามานวดสักครั้งหนึ่งมัน feel แบบ กู๊ดมาก ตรงส่วนสีแดงข้างในตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะดึงออกมาได้ค่ะ เมื่อเราใช้หมดแล้วนะคะ แล้วก็เวลาไปซื้อเนี่ยสามารถซื้อเฉพาะตัว refill ได้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลดขยะที่ไม่จำเป็นด้วยนะคะ ตัวต่อไปเป็นตัวที่ทรายชอบรองลงมานะคะ มากที่สุดรองลงมาก็คือไม่มีใครทายถูกแน่เลย <laughs> คือเป็นตัวที่เราอ่ะไม่คาดหวังเลยนะ ตั้งแต่แรกที่ได้มาก็คือแบบไม่ได้คาดหวังตัวนี้เลยอ่ะ ปรากฏว่าใช้ไปเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยดี ดีมากเลย ดีถึงขั้นที่ทรายรู้สึกว่าทรายต้องซื้อต่อแน่เลยถ้าใช้หมดนะคะ คือเจ้าตัวนี้ค่ะ Red Camellia Powder to Foam Cleanser นะคะ เอาภาษาบ้านๆก็คือเหมือนโฟมล้างหน้านี่แหละ แต่ว่าเขาเนี่ยมาในรูปแบบของผง powder นะคะ เป็นแป้งๆ เวลาใช้นะคะเพื่อนเพื่อนบิดฝาขึ้นมาค่ะ จากนั้นเราจะเห็นรูนะคะ แล้วเราเหยาะๆเหมือนเราแบบเทแป้งอะไรเงี้ย <laughs> เราไม่ต้องเทเยอะมากนะคะ เอาปริมาณเท่าที่ทรายทำให้ดูในคลิปก็พอทรายไปดูของฝรั่งก็คือเทเยอะมาก เยอะจนแบบแม่ อันนี้อาบหรือสระผมด้วยหรือเปล่า <laughs> ก็หยอดน้ำลงไปนะคะ จากนั้นเราก็ถูบนฝ่ามือเนี่ยมันก็จะเกิดฟองแล้วนะคะ ทีนี้พอเกิดฟองเราก็เอามาถูทำความสะอาดบนใบหน้าของเรานะคะ เวลาที่เพื่อนๆล้างน้ำออกเพื่อนๆสิ่งแรกที่รู้สึกเลยนะคะ คือความแบบสะอาด มันสะอาดจริงๆ แต่มันไม่ได้ทำให้ผิวรู้สึกว่าตึงอะค่ะ อันนี้เป็นจุดที่ทรายชอบมากแล้วมันก็ไม่ทิ้งความแบบลื่นๆเหนอะๆอะไรบนผิวเนี่ยไม่มีเลยนะคะ มันเป็นความสะอาดที่แบบ สะอาดแล้วกลิ่นเนี่ยก็คือกลิ่นของ Number One de Chanel ซึ่งเป็นกลิ่นที่แบบทุกคนกรีดร้องทรายเองก็เหมือนกันทรายชอบตัวนี้มากก็เลยคิดไปว่าถ้าทำคลิปนะคะ ฉันจะต้องป้ายยาสิ่งนี้ให้กับทุกคนได้รับรู้นะคะ และอีกตัวหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าฝรั่งกรีดกราดกันมากงงเลยแม่ <laughs> คือตอนได้มาทรายก็แบบหาข้อมูลนิดนึงเนาะแล้วก็แบบโอ้คนรีวิวเยอะเหมือนกันเนาะคือน่าจะดีประมาณนึงนะคะพอลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันก็ดีอยู่นะ คือมันเป็นเนื้อครีมที่ feel แบบทำให้เราใช้ได้เรื่อยๆ ใช้แล้วรู้สึกว่าแบบสบายผิวอะไรเงี้ย Red Camellia Revitalizing Eye Cream นะคะ รอบดวงตาตัวนี้เนี่ยเนื้อเขาจะเป็นลักษณะกึ่งเจลค่ะ ความกึ่งเจลมันก็เลยให้ความรู้สึกว่าเวลาที่เราทาเรา blend ไปบนผิวรอบดวงตาเนี่ยมันสบายผิว แล้วก็เจ้าตัวเนื้อครีมเองนะคะทรายไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองคนเดียวหรือเปล่า เรารู้สึกว่าความเจลของเขามันเลยทำให้เราแบบมีความ cool down ผิวลงมานิดนึง หลักๆ คือเน้นในเรื่องของการช่วยเรื่องของ puffiness ก็คือรอบดวงตาบวมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ brightening ค่ะ ก็คือผิวรอบดวงตาให้มันสว่างกระจ่างใสให้มันไม่แบบแพนด้าดำคล้ำอะไรแบบนี้นะคะ เจ้า eye cream ตัวนี้เนี่ยก็เข้ามาช่วยเรื่องนี้ใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ ด้วยความที่เนื้อไม่หนักเนี่ย เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะแต่งหน้าอะไรแบบนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะลองดูปริมาณแล้วกันเนาะ ก่อนนอนล่ะเราสามารถโบกได้ แต่ว่า ช่วงเวลากลางวันที่เราจะต้องแต่งตาสำหรับคนที่หนังตามันอะไรแบบนี้ก็อาจจะใช้มันน้อยลงนิดนึงนะคะ ตัวถัดมาที่เราจะมาดูกันนะคะ จะเป็นตัวที่เป็นโลชั่นค่ะ <laughs> เป็นโลชั่นที่ทรายแบบว่าตอนแรกเปิดออกมาแล้วแบบมีความงงนิดนึงคืออาจจะด้วยความเคยชินกับทรายเคยชินกับคำว่าโลชั่นเราได้เป็นน้ำตบมานึกออกปะแบบในลักษณะของเป็นแบบเนื้อ essence น้ำตบอะไรแบบเนี้ยแต่จะบอกว่า Number One de Chanel Red Camellia Revitalizing Lotion ตัวนี้นะคะเขาไม่ได้มาเป็นน้ำใสๆแบบน้ำตบค่ะ ตอนเทออกมานะคะ <laughs> เป็น texture แบบเจลกึ่งน้ำค่ะทุกคนอย่างที่เห็นเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ให้ค่า pH นะคะ 6.3 ค่ะ เป็นตัวที่เราเอาไว้ใช้ปรับสภาพผิวก่อนที่จะไปลงอย่างอื่นนะคะ พอเราแบบว่าเกลี่ยบนผิวปุ๊บเนี่ยเขาจะแตกตัวนะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากเนื้อแบบเจลกึ่งน้ำอ่ะกลายเป็นแบบสีแบบโลชั่นนะทุกคน ตอนแรกที่ทาบนหน้าทรายไม่เห็นนะคะ แต่ว่าพอลงที่มืออ่ะแล้วพอมันแตกตัวแล้วเราก็เลยเห็นว่าอ้าวกลายเป็นเนื้อโลชั่นนี่นะก็ว้าวดีนะ มันว้าวในแง่มุมของคนที่ใช้งานอะไรที่มันแบบจำเจจำเจแล้วเราเห็นอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกแบบ เข้าใจนะโลชั่นตัวนี้มีส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติสูงมากนะคะถึง 98% เลยค่ะแล้วก็มีส่วนผสมของดอกคาเมเลียนะคะถึง 50% เลยค่ะเป็น camellia water นะคะเรามาถึงตัวที่ภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งตัวนะคะตัวนี้จะบอกเลยว่า หลายคนตกหลุมรักเขาเขย่าทำไม <laughs> เขย่าให้ดูค่ะเพื่อนๆตัวเซรั่ม in Mist คนละตัวกันกับเจ้าตัวเซรั่มขวดแดงนะคะแต่ว่า benefit คล้ายๆกันเพราะว่าเขาเป็น mist ที่มีส่วนผสมในการบำรุงผิวนะคะมีเซรั่มยัดลงมาในนี้นะคะก็คือตัวนี้เนี่ยเป็น biphase ค่ะ biphase ก็คือมีส่วนผสมที่เป็นทั้งน้ำและเป็นทั้ง oil นะคะทีนี้เวลาเราใช้เนี่ยเขย่าก่อนแล้วก็หัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบสเปรย์นะคะซึ่งเจ้า mist ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆใช้ได้หลายโอกาสหลายเวลามากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหลังล้างหน้าเราพ่นเป็นตัวแรกนะคะเป็นการเตรียมผิวเนาะแล้วก่อนเราค่อยไปลงโลชั่นอันนี้ก็ใช้ได้นะคะหรือว่าก่อนที่จะแต่งหน้านะคะเพื่อนๆสามารถฉีดเป็นสเปรย์แบบ refresh ผิวก่อนที่จะแต่งหน้าได้หรือหลังจากแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆสามารถใช้เป็น setting spray ก็ได้เหมือนกันอันนี้เพื่อนๆสายที่เป็นช่างแต่งหน้าในคอมเมนต์มาเลยว่าเฮ้ยแกต้องไปลองมันจึ้งมากแบบว่าฉีดไปแล้วแบบหน้าฉ่ำผิวฉ่ำซึ่ง มันเกิดขึ้นจริงทุกคนแล้วมันแบบเป็นความฉ่ำที่แซคคิดว่ามันคงมาจาก oil นี่แหละแต่ว่า oil ในที่นี้มันไม่ทำให้แบบผิวเหนอะหรือว่าผิวมันมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่ามันเหมือนแบบ ทำให้เมคอัพของเรามันสมบูรณ์มากขึ้นหย่อนลงกระเป๋าแล้วก็พกไปฉีดระหว่างวันเพื่อ refresh ผิวของตัวเองเติมความชุ่มชื้นเติมการบำรุงให้กับผิวระหว่างวันได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องล้างหน้านะคะฉีดได้เลยเวลาไหนก็ฉีดได้นะคะว่าแล้วก็ฉีดซะหน่อย ชอบมากอะทุกคนแต่ว่า ตอนฉีดเพื่อนๆต้องหลับตาแล้วก็ไม่พูดอะไรนะคะพอเข้าปากก็จะมีความเค็มๆนิดนึงแต่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์นะคะทุกคนใช้ได้แบบว่าสบายใจได้เลยนะคะจะโดนผมโดนหน้าโดนอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Number One De Chanel ในส่วนของ Skincare นะคะแต่อย่างที่ทรายบอกไปว่าเขาจะมีอีก2ส่วนก็คือเป็นส่วนของ makeup เนาะซึ่ง makeup เนี่ยก็จะมีตัวรองพื้นนะคะซึ่งรองพื้นของเขาเนี่ยอธิบายเล็กน้อยแล้วกันนะทุกคนรองพื้นเนี่ยจะบอกเลยว่าเป็นรองพื้นที่ทำออกมาดีมากเลยค่ะคือมันเป็นเนื้อกลางๆนะคะระหว่างเลเบจนะคะเลเบจจะมีความแบบเบาๆสบายๆมากๆงานผิวสุดๆนะคะแล้วก็ตัว Ultra Le Teint นะคะ Ultra Le Teint เขาก็จะมีความแบบว่าให้การปกปิดขึ้นมาหน่อยมีความคุมมันอะไรแบบนี้แต่ทรายจะบอกว่าตัวรองพื้นของ Number One De Chanel นะคะมันจะอยู่ตรงกลางระหว่าง2ตัวนี้ค่ะซึ่ง มันเป็น feel ที่ดีมากอะคือเราไม่ต้องการหน้าที่มันมีความหนา มีความแบบ คุมมันอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราต้องการผิวที่มันดูปกปิดมากขึ้นกว่า Les Beiges นิดนึงมันก็เลยแบบมาเจอกันตรงกลางแบบดีใส่ชอบนะคะซึ่งวันนี้ก็ใช้เจ้าตัวนี้เหมือนกันเอาไว้ทำคอนเทนต์แยกให้ดูดีกว่าเนี่ยมันจะยาวเกินไปนะคะสำหรับคนที่ดูวิดีโอนี้นะคะแล้วแบบสนใจอยากจะซื้ออยากจะหาทำยังไงนะคะพุ่งตัวไปเลยค่ะที่เคาน์เตอร์ Chanel ทุกสาขานะคะแต่ถ้าไม่สะดวกไป Chanel มีออนไลน์นะคะรู้ยังหรือยังไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่เป็นไรทรายบอกให้ก็ได้ Chanel มี e-shop ของประเทศไทยนะคะเพื่อนๆสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ของ Chanel ทั้งหมดนะคะส่งตรงจาก Chanel ประเทศไทยไปถึงบ้านได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ทรายต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะจะมีอะไรดีๆแบบนี้มาอัปเดตมานำเสนอกับเพื่อนๆอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย